នរិសាចំងឺឈឺចំកាត់អយរសាយរស័តបាត់ចាញ់ទៅឆ្ងាយខ្ញុំទាំងអស់រិលគ្នាបូជារំថ្វាយ។
ผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณครับ ผมเป็นคนชอบการเดินทาง และทุกครั้งที่ได้ออกเดินทางหนึ่งจังหวัดที่ห้ามพลาดนั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เมืองปราสาทสองยุค ยุคปราสาทพนมรุ้ง และก็ยุคปราสาทสายฟ้า หลายท่านคงทราบกันดีแล้วนะครับว่าปราสาทพนมรุ้งนั้นคือโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนปราสาทสายฟ้าก็คือชื่อเรียกของทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่นะครับจะมีหนึ่งสถานที่ที่ต้องห้ามพลาดครับ มาทีไรต้องมาเยี่ยมชมเสมอ นั่นก็คือเมืองโบราณยุคเก่าแก่ปราสาทพนมรุ้งครับ ปราสาทพนมรุ้งอยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากกรุงเทพมหานคร ก็ให้มาทางถนนสายมิตรภาพสระบุรีปากช่อง โดยสังเกตป้ายไปบุรีรัมย์ด้วยทางหลวงหมายเลข 24 ผ่านทางนางรองและจากนางรองประมาณ 20 กิโลเมตร ก็จะถึงปราสาทพนมรุ้งครับ ปราสาทพนมรุ้งนั้นมีปรากฏการณ์ที่ชื่อว่ามหัศจรรย์พนมรุ้งครับ ซึ่งปีหนึ่งจะเกิดขึ้นเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น และเกิดขึ้นแค่ที่นี่ที่เดียว นั่นก็คือแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะส่องลอด 15 ช่องบานประตูของปราสาท ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามมากๆ และต้องห้ามพลาดจริง ๆ ครับ
ค่ะปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่นี่ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นตกตรงประตู 15 ช่องนะคะ ใน 1 ปีเกิดขึ้น 4 ครั้งด้วยกันนะคะ เป็นพระอาทิตย์ขึ้น 2 ครั้งและพระอาทิตย์ตกอีก 2 ครั้ง พระอาทิตย์ขึ้นในช่วงวันที่ 3 4 5 เมษายน และ 8 9 10 กันยายนนะคะ พระอาทิตย์ตก 5 6 7 มีนาคม และ 5 6 7 ตุลาคม
เคยเป็นบ้างไหมครับที่เวลาเราไปที่ไหนมาพอกลับมาแล้วเนี่ยเพื่อนถามว่าที่นั่นมีดีอย่างไรเราก็นึกไม่ออกครับว่าที่นั่นเนี่ยสนุกอย่างไรหรือมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ได้มาเยือนที่ปราสาทพนมรุ้งก็ให้ถ่ายภาพเก็บความทรงจำเก็บความยิ่งใหญ่ของปราสาทนี้ไว้จะได้กลับไปอวดเพื่อนได้ครับ ผมชื่นชอบการเดินทางและก็เป็นคนเดินทางบ่อยครับเรียกได้ว่าไปมาทั้งทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้และทุกครั้งที่ผมอยู่ต่างถิ่นก็มักที่จะคิดถึงคนที่เรารักและคนที่เรานับถือทำให้ผมไม่พลาดที่จะซื้อของเป็นที่ระลึกติดไม้ติดมือมาฝากพวกเขากันครับและถ้ามาที่จังหวัดบุรีรัมย์สิ่งหนึ่งที่ต้องไม่พลาดที่จะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนั่นก็คือผ้าภูอัคนีครับ
ผ้าภูอัคนีมีมาโดนปันใดซึ่งจริงๆแล้วการใส่ ผ้านี่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแต่ว่าการที่มาใส่สีที่เป็นสีธรรมชาติอย่างเช่นสีของดินภูเขาไฟนี่มีมาประมาณ7 ปีนี่ค่ะ เราเฮาก็เป็นคนพบว่าเขาพระอังคารของเฮาเนี่ย มีเขาอยู่ลูกหนึ่งซึ่งเป็นบริวารของเขาพระอังคารชื่อว่าอ่างเขาดินแดงนะคะตรงนั้นจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่แล้วก็บนภูเขาลูกนั้นสิมีดินสีแดง ซึ่งเป็นดินที่มันเป็นดินที่เพิ่นบอกว่ามันมีแร่ธาตุซึ่งพวกเฮาก็มองเห็นเมืองว่า จากเขาพังคารที่มีวัดเก่าแก่อยู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทับอยู่ในตรงนั้นคือหลวงปู่วิริยเมธนี่นะคะ เฮาก็เอาดินตรงนั้นมาหมักย้อม ในความเชื่อของเฮาก็คือเฮาได้นุ่งห่มสิ่งที่มันเป็นมงคลแก่ตัวของเฮาเอง
ผ้าภูอัคนีหรือว่าผ้าย้อมดินภูเขาไฟเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่ามหัศจรรย์ที่ใช้ดินธรรมดาที่มีแร่ธาตุของลาวาภูเขาไฟทำให้เกิดสีสันที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์จนกลายเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของจังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าต้องห้ามพลาดที่จะซื้อกลับไปเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านแล้วก็ให้กับตัวเองครับ คงจะปฏิเสธในความพร้อมกับการต้อนรับจากชาวบุรีรัมย์ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าพลาดที่จะมาบุรีรัมย์กลัวว่าจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับบุรีรัมย์เมืองต้องห้ามพลาดครับ